ชาวโลกประทานโทษ ในเมื่อเราอยู่ในเกม Roblox เป็นครั้งแรก เราก็จะมาเล่น map นี้เลย ทุกคนคงรู้ดิ หาเอา กูไม่รู้ โอเค โอ้ยมีแต่คนได้สัตว์เลี้ยงแม่งเก่งอะ เร็วๆกูจะเริ่มเกม ก็เข้าสู่สภาวะโสดเอ้ย คนละเรื่อง อะ ดูตามช่องเลย คือแบบคนอัดแน่นมาก ต่อต่อต่อ อ้าสีเทา อยู่ไหน มีใครเจอไหม โอ้ ขอบใจค่ะ ขอบใจค่ะเพื่อนๆ แม่งใครตกก็ตกไปนะ <laughs> ไม่รู้ว่าใครเล่นอยู่ สีน้ำตาลนี่ โอเคเสียได้ กูเป่าสิ เออจูบ ไม่มือจูบกันต่อหน้าต่อตากูในวันเกือบจะวันวาเลนไทน์ อยู่ไหนอ่ะ ใครเจอบ้าง <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีแบบต่อ มีแบบต่อ ไม่ต้องกลัว ไม่เป็นไรค่ะ แบบเนี้ยแบบเล่นโชคดีมากเอ้ยกูโชคร้าย แบบ เราเล่นได้ทั้งหมดสี่ตาหรือสามตานี่แหละค่ะ เราก็เลยต้องคอยระมัดระวังกับเรื่องนี้หน่อย ใครที่เคยเล่นก็บอกว่า แช่มากเลยค่ะที่ชนะได้อะ บอกเลยใครที่ชนะ อุ้ย เกือบ เกือบใครตกก็ตกไปเด้อ กูไม่เกี่ยวเด้อ ว้าย เว้ยอุ้ยกูตาย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะทุกคน ไม่เป็นไร บอกเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร บอกเลยอะแค่ผู้ไว้กี่สีไว้ไว้ เอาไว้เก็บไว้ในใจคนละเพลงละ สีเหลือง yellow มีสอนภาษาอังกฤษด้วยค่ะ แต่ดิฉันไม่ค่อยรู้ภาษาอังกฤษหรอกค่ะ โอปป้า ดิฉันเป็นคนเหลืออยู่ที่ด่านที่สามอย่างเดียวค่ะ I can't white I can't blue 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 จำเอาไว้นะคะ blue Queen มานี่ Queen ไอ้สัตว์ อุ้ยพูดผิดพูดผิดขอโทษ พูดคำหยาบไปหน่อย แม่เราไม่ให้พูดคำหยาบแต่เราเผลอพูด บอกแม่ให้รู้แล้วนะคะหนูขอโทษ หนูเผลอพูด คือแบบ เดี๋ยวเราไปเริ่มด่านต่อไปก็แล้วกัน แล้วก็อยู่กับเพื่อนอีกแล้วอยู่ตายกูตายอีกแล้วแมปแรกตายเพราะท่านผู้ชม ที่แบบท่านผู้ชมต้องขอโทษผม เพราะท่านผู้ชมทำให้ผมตกตึก เออ ดีที่ผมยังทรงตัวเก่ง <laughs> เป็นไงล่ะคนเทพ ไปต่อมีสาวๆมารุมจีไม่รู้อ่ะแต่ไงมันก็เทพกว่ากูเหมือนเดิมอ่ะ ตึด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 มึงไปตายซะมายืนตรงนั้นอ๋อกูตายเฉยเลย นี่คือด่านสุดท้ายที่เราต้องเอาชีวิตรอดอี อะไรกูยืนกับที่มันก็ชนะแล้วมั้งไอ้นี่ มันจะโง่ไปจากไหนวะ เออยังไงงูก็เลิกโง่เหมือนเดิมอ่ะ ก็ตกตึก พอท่านผู้ชม เสียงนำมีหนูนั่นมุม สีดำช่วยคอยแน่ อุ้ยรอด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 อยู่รอดอยู่ เกือบตาย ต่อไปสีอะไรเอ้าก็ยืนกับเดิมเออไม่ต้องพึ่งอะไรมากเออใช่ สติไปแล้วค่ะสติไปแล้ว แบบอือ ชนะชนะโอเค over r แม่งอยู่กันเป็นคู่สุดกูยังไม่มีใคร วิว รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่ ขอบใจท่านผู้ชมที่กดไลค์ให้แล้วกัน ไม่งั้นเราคงไม่รอดและคราวนี้ขอบใจค่ะที่กดให้ กดติดตามด้วย ฮ่า ดีปะ ถูกเฉย กูตาย ตายชัวร์ อีกไม่นานก็จะเริ่มแล้วนะคะห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์กูเดาไปงั้นแหละเร็ว ตั้งค่าไว้ก่อนตั้งค่าไว้ก่อน คล้ายๆเล่น Free Fire นี้แหละค่ะ แต่ต้องคอยวิ่ง แบบไม่ต้องยิงอู้ ปิด ดีมีโชคโชคดีมีโชคแม่งอยู่กันเป็นคู่ส่วนกูยังไม่มีใคร ว้ายคำคมบาดใจ <laughs> ตายก็ตายไปสิ เราจะเป็นผู้รอดให้ได้อู้รัน เยี่ยม ฉันอยู่เดี่ยวอีกแล้ว ยังมีผู้หญิงโสดอีกเหรอ พูดอะไรไหมผู้หญิง เงียบ ตูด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 จะมีใครมาสนใจอายขอเธอที่เข้าไปเป็นมันยิงกองแสนน้องกองแกงมันมันเองมาปรังปังไปงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ คือตกลุมสาวๆไม่งแม่งมึงเอาโชคอะไรกับกู สาวเต็มกูเลย เหมือนกูเป็นผู้ชายคนเดียวบนโลกนี้แหละ เงี้ยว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 สีแดงตาย โอ้ไม่เป็นไรยังมีด่านต่อไป เมื่อไหร่จะมาโอเคมาแล้ว สีเขียว มาถึงก็ได้โชคเลยครับผมเพราะคุณกดติดตามดิฉัน คุณกดติดตามฉัน ฉันเลยได้โชคค่ะ กดติดตามเยอะๆ ไม่งั้นไม่ได้โชค ขอบใจ ดาว เงี้ยวสีม่วงสีม่วง ค่อยเราจะไปเฉลยว่าเกมนี้คือเกมอะไรตอนสุดท้ายแล้วกันค่ะ เพราะตอนนี้เราไม่ว่างมากเลย เออมีคนเขียนกูอะคงแค้นไปกินชาบูที่ใส่ก็ใส่สิคูให้เพิ่นได้หูแน่ท้อท่านเพิ่นเกิดเงาคือกันสกิดเพิ่นแน่ได้บ่เพิ่นมาหาหน้าฮะกูอยู่กับผู้ชายรุ่นเดียวกัน เอ๊ะเออ หวัดดีเพื่อนที่แต่งตัวคล้ายใน Free Fire อู้กูตายอีกแล้วลาก่อนทุกคน คือเราอยากเกิดเป็นผู้ชายเว้ย แต่ได้เป็นผู้หญิงค่ะ คือแบบนี้คืออารมณ์ของเรา ถ้าใครเคยเป็นแบบเราก็จะได้แบบเพื่อนสนิทกันเลยค่ะ เราจะฝากความหวังไว้ที่เธอตลอดเวลาเลยค่ะ เพราะถ้าพวกเราเหมือนกันเราก็จะเป็นเพื่อนกันจนตาย แต่ฉันกับมิ้นเป็นเพราะว่า คือแบบ คือความสัมพันธ์เพื่อนมันยังอยู่อะค่ะ แบบฉันเป็นคนดีอะฉันเห็นมิ้นถูกด่าบ่อยๆอะก็เลยแบบช่วยเข้าไปช่วยอะ แบบปรากฏว่าผลออกมาคือ สวยดูที่หูดูที่ตาฉันช่างน่าสวยใจ โอเคพอ แบบ แบบกดบ้าค่ะกดกดกดจริงๆอ่า ชีเพนยา อีกแล้วใครที่แบบเนี่ยสะดุดอะแบบเนี้ย แบบนี้ขอพูดเลยว่า ขอบใจที่ใจตรงเราเหมือนกันเพราะเราเน็ตสะดุดมาก หวัดดีเพื่อนนายเน็ตสะดุดเหมือนฉันใช่ไหม ใช่ รากอดเตเตเตฉันต้องชนะ <laughs> กูอยู่แบบสามลูกกูชนะได้ไงแป๊บเดียวกูก็ตายแล้ว สีดำสีดำกูดำอีกแล้วไม่ต้องพูด เอาไปภายในหนึ่งนาที สีไว้ ไว้ กระเดียว วันนี้เราก็จะลงไปอีกแล้วนะ คือแบบเล่นไม่ยอมหยุดค่ะ ผ่านมาหลายนาทีละเดี๋ยวคลิปนี้เป็นตาสุดท้ายค่ะเพื่อทุกคน เป็นตาสุดท้ายจริงๆ ตอนนี้ถ้าเราไม่ชนะเราก็ไม่หยุดแล้วกัน ขอหน่อยขอท้า เราจะชนะเราจะชนะเราต้องชนะ เฮ้ยเหนื่อยใจแทนท่านผู้ชมที่ต้องคอยลุ้นอยู่กัน ท้องฟ้าเป็นรูปหัวใจรูปอะไรนะอ๋อ รูปอะไรต่อมา อยู่ไหนกันเนี่ยคือแบบ ถ้าทุกคนกดไลค์ให้ฉันฉันก็จะชนะให้เร็วๆก็ได้ค่ะถ้าอยากให้นี่ค่ะ กดไลค์เยอะๆหน่อยอ่ะช่วงนี้เราต้องการคน subscribe กดติดตามด้วย แบบใครที่มาเห็นช่องเราอยากบอกไปว่ากดเดอะดา ความหวังของพ่อแม่ฉันฝากไว้กับฉันแล้ว คือแบบโหแบบพูดไปเรื่อยๆอ่ะ คือแบบมันไม่หยุดหรอกค่ะถ้าทุกคนไม่กดไลค์แล้วกด subscribe อะค่ะแล้วก็กดติดตามด้วยแอป TikTok ก็กดได้นะ สีเทาสีเทาวิ ขึ้นไปอุ้ยตายตายชัวร์ตายชัวร์ แบบมันเหนื่อยค่ะ เหนื่อยมากเราต้องชนะให้ได้ โชคร้ายมาถึงแล้วไม่มีใครกดไลค์ให้เราเลยเรารู้นะ ทำไมไม่กดคะเห็นไหมขอ bye bye นะคะใครอยากติดตามรอบสองก็ติดตามได้นะคะบ๊ายบายจิ๊บจิ๊บ